โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับพบกันอีกเช่นเคยครับ กับผม NonghXmp เหมือนเดิมนะครับ เราอยู่กันในเกม PokeSaga เซิร์ฟไทยนะครับ ก็ยังอยู่ในเซิร์ฟไทยเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิว Pokemon ธาตุไฟฟ้านะครับ ก็ ไอ ดี นี้นะครับเป็น ไอ ดี ของคุณเติ้ลนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ให้ ไอ ดี มารีวิวอีกครั้งนะครับ ส่วน Pokemon ในคลิปนี้นะครับ ก็จะมียักษ์ฟ้านะครับที่เป็นร่าง Master มีไลโคนะครับที่เป็นร่าง Master แล้วก็ทาปุโคโค่นะครับ แต่ว่ายังไม่เปลี่ยนเป็นร่าง Master นะครับ อันนี้ก็ต้องรอคุณเติ้ลทำทีมอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดคร่าวๆของตัว Pokemon นะครับ ตัวแรกนะครับยักษ์ฟ้านะครับ ค่าพลังต่อสู้โดยรวมอยู่ที่หกล้านสามนะครับ ค่า status ก็ตามนี้เลย นิสัยที่ใช้ใช้เป็นโบราณหรือว่าขี้ขลาดก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวยักษ์ฟ้าเนี่ยเป็น Pokemon สาย Special Attack นะครับ ส่วนคุณสมบัตินะที่ใช้ก็ใช้เป็นเพิ่มความเร็วนะครับ หรือว่าใช้เป็นเพิ่ม damage ก็ได้นะครับ ตามที่ผมกดให้ดูเลยนะครับ แล้วก็คุณสมบัติที่สองเนี่ยใช้ ตัวนี้นะครับ ก็เมื่อเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พลังโจมตี skill จะเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่าความสัมพันธ์นะครับมีบวกเพิ่ม damage นะครับ บวกเพิ่มความเร็วนะครับ แล้วก็บวกเพิ่มเลือด ค่าพลังสายฟ้าก็ล้างติดครบทุกช่องแล้วนะครับ บวกเพิ่มไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด นะครับ ค่าความสนิทบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย ค่าการฝึกบวกเพิ่ม ยี่สิบห้า อาวุธที่ใส่ก็ใส่เป็นเศษแม่เหล็กบวกเก้านะครับ ก็สำหรับ Pokemon ที่ใส่จะเพิ่มพลัง skill ธาตุไฟฟ้าธาตุพืชแล้วก็ธาตุ fairy นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ก็ขึ้นอยู่กับเลเวลที่บวกไปนะครับ แล้วก็ ประดับนะครับ ประดับนี้ใส่เป็นเซตเลเวลหนึ่งเนาะ ก็สำหรับ Pokemon ที่ใส่นะครับ จะสร้างความเสียหายเมื่อต่อสู้บวก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับเมื่อต่อสู้ลบสิบ แล้วก็ลบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วน skill ที่ใช้นี่ก็ ultimate นะครับ สร้างความเสียหายธาตุไฟฟ้าเนาะ แล้วก็ skill ที่สามก็สร้างความเสียหายธาตุไฟฟ้านะครับ skill ที่สองก็สร้างความเสียหายธาตุไฟฟ้านะครับ แล้วก็ skill ที่หนึ่งนะครับ สร้างความเสียหายธาตุน้ำแข็ง ส่วน buff skill เนี่ยเพื่อนๆสามารถกดอ่านดูได้นะครับ ผมจะข้ามตรงนี้ไปเนาะจะได้ไม่เสียเวลา แล้วก็ skill ติดตัวนะครับ เมื่อเริ่มต่อสู้นะครับ เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความโกรธและ Attack นะครับ Special Attack Speed ด้วยนะครับ พวก speed นี้จะเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันมีแบบเพิ่มสองแบบนะ อ่า เพิ่มให้กับตัวเองอย่างเดียวกับเพิ่มให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมนะครับ ประมาณนี้ ส่วน skill ลึกลับนะครับที่ใส่ก็มีเพิ่มพลังป้องกันนะเพิ่มความเร็วเพิ่มคินะเพิ่มเกราะป้องกันการโจมตีเพิ่มความโกรธเพิ่มเลือดนะเพิ่มอัตราการฟื้นฟูเลือดแล้วก็เพิ่ม damage นะครับตัวที่สองนะครับไลโคค่าพลังต่อสู้อยู่ที่ห้าล้านแปดนะครับค่า status ก็ตามนี้เลยนิสัยที่ใช้ก็ใช้เป็นขี้ขลาดหรือว่าโบราณก็ได้นะครับแต่ว่าในคลิปนี้ใช้เป็นทำงานหนักเนาะคุณสมบัติที่ใช้ใช้เป็นเพิ่มความเร็วนะครับหรือว่าเพิ่ม damage เนาะตามที่ผมกดให้ดูนะครับคุณสมบัติที่สองที่ใช้ใช้เป็นตัวนี้นะครับเมื่อโจมตีระยะใกล้จะมีโอกาสมากทำให้ศัตรูติดสถานะชาต่อเนื่องสามรอบนะครับหรือว่าใช้เป็นตัวนี้ก็ได้เนาะเมื่อเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตี skill เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าความสัมพันธ์ก็มีบวกเพิ่ม damage นะครับบวกเพิ่มความเร็วแล้วก็บวกเพิ่มเลือดนะครับค่าพลังสายฟ้าล้างติดครบทุกช่องนะครับบวกเพิ่มไปสองร้อยเก้าสิบสองนะครับน้อยมากเลยเพราะว่าน่าจะยังไม่ได้อัดเต็มตัวนะครับเพิ่งทำแน่นอนเลย <laughs> แล้วก็ค่าความสนิทบวกเพิ่มหนึ่งร้อยนะครับค่าการฝึกบวกเพิ่มยี่สิบห้าอาวุธที่ใส่ก็ใส่เป็นเศษแม่เหล็กสองดาวนะครับก็สำหรับ Pokemon ที่ใส่นะครับจะเพิ่มพลังให้กับ skill ธาตุไฟฟ้าธาตุพืชธาตุ fairy นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ก็ขึ้นอยู่กับเลเวลที่บวกไปนะครับโอ้ประดับที่ใส่นะครับใส่เป็นเซทันเดอร์เลยนะครับก็สำหรับ Pokemon ที่ใส่นะครับทุกครั้งที่ตีโดนจะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับความเสียหายจะเพิ่มขึ้น speed ก็เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะมีผลสอง turn แล้วก็ในสาม turn แรก speed จะเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โอกาสเกิดผลถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มโบนัส speed ได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อสู้ในหนึ่ง turn แรก speed เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill ที่ใช้นะ ultimate สร้างความเสียหายธาตุไฟฟ้านะครับ skill ที่สามสร้างความเสียหายธาตุความมืดนะครับ skill ที่สองก็สร้างความเสียหายธาตุไฟฟ้านะครับแล้วก็ skill ที่หนึ่งสร้างความเสียหายธาตุไฟฟ้านะครับส่วน skill ติดตัวก็เมื่อเริ่มต่อสู้นะครับจะเพิ่ม Special Attack เพิ่ม speed ให้กับตัวเองนะครับแล้วก็ Pokemon ธาตุไฟฟ้าภายในทีมแผนและ skill ที่ใส่ก็จะมีเพิ่มเกราะป้องกันการโจมตีนะมีเพิ่มความเร็วเพิ่มเลือดนะครับมีเมื่อถูกควบคุมสามารถล้างสภาวะได้หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ฟื้นฟูเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ มีเพิ่มความโกรธนะเพิ่มอัตราการติดคิเนาะมีเพิ่ม damage นะครับแล้วก็เพิ่มอัตราการฟื้นฟูเลือดเพิ่มพลังป้องกันนะครับประมาณนี้โอเคแล้วก็ตัวที่สามนะครับทัปปุโคโค่นะครับค่าพลังต่อสู้โดยรวมอยู่ที่ห้าล้านสองนะครับค่า status ก็ตามนี้เลยนิสัยที่ใช้ใช้เป็นร่าเริงหรือว่ายึดติดก็ได้นะครับเพราะว่าตัวโคโค่เนี่ยเป็น Pokemon สาย attack นะครับคุณสมบัติที่ใช้นะครับก็ใช้เป็นเพิ่มความเร็วเนาะหรือว่าใช้เป็นเพิ่ม damage นะครับคุณสมบัติที่สองก็ที่ใช้นะครับเมื่อเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตี skill จะเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าความสัมพันธ์มีบวกเพิ่ม Attack นะครับบวกเพิ่มความเร็ว แล้วก็ค่าพลังสายฟ้านี่ล้างติดครบทุกช่องนะบวกเพิ่มไปเจ็ดร้อยสิบ ค่าความสนิทบวกเพิ่มหนึ่งร้อยค่าการฝึกบวกเพิ่มยี่สิบแปดอาวุธที่ใส่ก็ใส่เป็น เขี้ยวเพิ่ม speed บวกเก้านะครับ ก็สำหรับ Pokemon ที่ใส่จะเพิ่มความเร็ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไอ้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ขึ้นอยู่กับเลเวลที่เราอัพเนาะแล้วก็ประดับนี้ใส่เป็นเซตเพิ่มความโกรธนะครับก็สำหรับ Pokemon ที่ใส่นะเมื่อต่อสู้ด้วยความโกรธ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเพิ่มความโกรธ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความเสียหายที่ได้รับเมื่อต่อสู้เพิ่มความโกรธ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่ได้รับความเสียหายจะเพิ่มความโกรธนะ แล้วก็ทุกครั้งที่ได้รับความเสียหายเพิ่มคีสามเปอร์เซ็นต์ สะสมได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้เพิ่มได้เยอะมาก <laughs> แล้วก็ skill ที่ใช้นะครับ Ultimate ครับสร้างความเสียหายธาตุบินนะครับ skill ที่สามสร้างความเสียหายธาตุไฟฟ้า skill ที่สองสร้างความเสียหายธาตุไฟฟ้านะครับแล้วก็ skill ที่หนึ่งสร้างความเสียหายธาตุ Fairy นะครับส่วน skill ติดตัวก็เพิ่มความเร็วให้กับตัวเอง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ส่วน skill ลึกลับนะครับที่ใส่ก็จะมีซึมซับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการโจมตีทุกครั้งเปลี่ยนเป็น เอช พี ของตนนะมีเพิ่มเลือดเนาะมีบำบัดด้วยดอกไม้นะครับมีได้รับเกราะป้องกันการโจมตีมีสังเคราะห์แสงนะครับมีเพิ่มความเร็วเพิ่มเลือดนะครับแล้วก็ลด damage ที่ได้รับจาก special attack เนาะประมาณนี้นะครับตัวช่วยเหลือก็ใช้เป็นซิกะนะครับ ก็ถ้าเราปล่อย skill ครบหกครั้งนะครับซิกะก็จะออกมายิงลำแสงเลเซอร์นะครับ <laughs> ผลของ skill ก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคค่าพลังบริเวณใช้เป็นสีส้มนะครับหลัวก็ใช้เป็นตัวนี้นะอันนี้คือค่า status ของเขานะครับ ประมาณนี้เลยเบอร์รี่ก็ใช้เป็นตัวนี้นะครับ โอเคก็เดี๋ยวเรามาทดสอบการต่อสู้นะครับผมจะมาต่อสู้ในความคืบหน้าหรือว่าศึก tower นะครับในระดับยากเลย อ่าอันนี้ผมจัด ทีมครบไว้ละ <laughs> ครบเสร็จแล้วนะครับ ก็กดท้าทายไปเลยนะครับ คลิปนี้ผมอัดช่วงเช้านะครับ พูดผิดพูดถูกไงก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าตื่นมาอัดเลย <laughs> อาจจะเบลอๆหน่อยนะครับโอเคไลโคนะครับใช้เป็น skill ที่สามนะครับธาตุไฟฟ้าทำให้ศัตรูติด สภาวะ ชานะครับลด speed ด้วยนะโอเค อ้าวอันนี้มันกด auto ผมกดผิดนะเมื่อกี้นี้ <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะครับก็ชนะไปง่ายนะครับเจอ ultimate ของไลโคไปทีเดียวตายเลยนะครับแรงมาก โอเคกดซื้อ buff หน่อยนะครับ โอเคกดท้าทายไปเมื่อกี้นี้ผมไปกดผิดนะไปกด auto เฉยเลยนะ คลิปนี้ก็ไม่นานนะครับเอาสักประมาณยี่สิบนาทีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมกด auto ก่อนนะ เนี่ยมันกดใช้ ultimate ไปเลย <laughs> ทะลุเกราะด้วยนะครับ ultimate ของไลโคนะครับถ้ากดพลัง master นะถ้าไม่กดนี้ไม่น่าจะทะลุเกราะนะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปหรือว่าโพสต์ถามในกลุ่มได้นะครับโอเคกดใช้เป็น skill ที่สามนะครับ ศัตรูจะได้ติด debuff นะครับแล้วก็กดใช้ skill ที่สองครับยักษ์ฟ้านะครับก็ลดความโกรธของศัตรูนะครับไม่สามารถทำให้ศัตรูฟื้นฟูความโกรธได้ด้วยนะครับแล้วก็สร้างเป็น damage นิดๆหน่อยๆเนาะโอเค โคโค่ก็ใช้ skill ที่สองนะเปิด buff ไปกดพลังบริเวณนะครับกดพลัง master ครับกดใช้ ultimate ไปเลยน่าจะตายสามนะผมว่า <laughs> เอ่อยังเหลือมาชาโดอยู่นะครับไม่เป็นไรกดพลัง master ครับกดใช้ ultimate ไปเลยนะครับยักษ์ฟ้าโอ้โหสวยมากเลยนะ ผมยังไม่เคยรีวิวเลยนะครับยักษ์ฟ้าที่เป็นร่าง master นะครับพอดีคุณเติ้ลทักมาว่าพี่ครับอยากรีวิวทีมนี้ไหม <laughs> ก็เลยเห็นตึงตาตึงใจก็เลยรีวิวเลยนะครับโอเคใช้เป็น skill ที่สามน้ำหนืดไป skill ที่สองครับ โอเคโคโค่ก็ใช้เป็น skill ที่สองนะครับเปิด buff ไป กดใช้พลังบริเวณนะครับ กดพลัง master ครับกดใช้ ultimate ไปเลย โอ้โหแรงมากเลยนะโอ้โห <laughs> ติดเอ่อ buff ของประดับเซตทันเดอร์นะเมื่อกี้นี้โฮโอตายไปเลยนะถึงแม้จะมีประดับเซตโฮโอนะครับโอเคเปิด buff ไป กดพลังบริเวณนะครับกดพลัง master กดใช้ ultimate ไปเลย ตายเลยนะครับแรงมาก ก็ใช้เป็นทีมนี้ก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเอาเป็นปิกาจูเนาะหรือว่าซิลาโอล่านะครับจริงๆก็มันใช้ได้หลายแบบนะ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้นะครับแบบนี้ก็แรงเหมือนกันนะครับเพราะว่าเซราโอล่าเนี่ยมัน skill ไม่ค่อยจะแรงเท่าไหร่นะส่วนมากจะเป็นการ buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ buff ให้กับไลโคหรือว่าทาปุโคโค่นะครับทาปุโคโค่นี้ต้องเปลี่ยนเป็นร่าง master นะครับถึงจะแรงนะครับโอเคเปิด buff ไปอันนี้จะ เปิด buff เพิ่ม damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กดพลัง master ครับกดใช้ ultimate ไปเลยน่าจะทีเดียวหายเลยนะเห็นไหมครับแรงมาก <laughs> โคตรจะแรงเลยนะครับ โอเคก็ยังชนะไปง่ายๆอยู่นะครับเพราะว่าพลังมันแตกต่างค่อนข้างเยอะเนาะบวกกับ buff ที่เราซื้ออีกนะครับ โอเค ก็ combo ง่ายๆนะครับไม่ยากอะไรนะครับสำหรับไลโคนะใช้เป็น skill ที่สามนะครับทำให้ศัตรูติด debuff แล้วก็กดใช้ ultimate นะครับง่ายๆไม่ยากไม่ยาก โอเค กดพลัง master เดี๋ยวกดใช้เป็น skill ที่สองหน่อย <laughs> โอ้โหแค่ skill ที่สองนี่ก็ตายแล้วนะครับเหมือนเป็นการเอาไฟฟ้าไปทุบดินเลยนะครับทำให้ดินสั่นสะเทือนนะเกิดแผ่นดินไหว <laughs> เป็นร่าง master นะครับสำหรับไลโค แล้วก็ยักษ์ฟ้านะครับ ไลโคนี้มี reset skill ด้วยนะครับ ก็จะมี skill ติดตัวเนาะแล้วก็ skill ที่หนึ่งนะครับ ที่เป็นธาตุความมืดนะ เมื่อกี้นี้กดผิด <laughs> ที่จริงต้องกด buff ก่อนนะครับ คือศัตรูจะได้ โดน damage แรงขึ้นนะครับ แล้วก็ติด debuff ด้วยเนาะ ลดความเร็ว แล้วก็ทำให้มีโอกาสติดสถานะ ชานะครับ โอเค ใช้เป็น skill ที่สามนะครับ skill ที่สองไป ปลดโล่ป้องกันการโจมตีของศัตรูนะครับ กดใช้ skill ที่สองไป เปิด buff นะครับ กดพลังบริเวณ กดพลัง master ครับ ultimate ไปเลย โอ้โห ลูเกียนี่แพ้ทางหนักมากนะครับ <laughs> ธาตุไฟฟ้านะ แต่ถ้าเขาได้บินก่อนก็เรามีโอกาสตายนะครับ ถ้า damage เขาแรงพอนะครับ แต่ถ้า damage เขายังแรงไม่พอนี่ก็ ไม่สามารถฆ่าเราได้นะครับ เพราะว่าลูเกียเนี่ยจะแรงใน หนึ่งถึงสาม turn แรกนะครับ หลังจากสาม turn แรกนี้ถ้าฆ่าใครไม่ตายนี่ตัวเองตายเองแน่นอนนะครับ โอเค buff ไป ใช้ skill ที่สองนะครับโห เกือบตายแล้วนะครับ กดเปิด buff ไป ultimate ไปเลย โอ้โห แรงมากนะครับ ทีมไฟฟ้านี่ก็น่าใช้นะครับ ผมก็ชอบเหมือนกันนะ แต่ว่าผมทำไม่ได้นะครับ เพราะไม่มีของเพียงพอนะ <laughs> ของมีมาไม่พอนะจ๊ะ โอเค ก็ต่อสู้เสร็จแล้วนะครับ ชนะไปทั้งหมดแล้ว ก็เดี๋ยวเรามาต่อสู้เพิ่มในโหมดเพื่อนนะครับ เริ่มที่ สิบห้า ล้านนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวต่อสู้สักประมาณ สี่ ตานะครับ ก็น่าจะ เพียงพอแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ โหดไม่โหดยังไงก็เพื่อนๆสามารถดูได้จาก skill นะครับ แล้วก็เอาไป อัดเพิ่มเติมแต่งได้นะครับ เอาไปพัฒนาเพิ่มเติมแต่งได้เนาะ โหดไม่โหดก็มันอยู่ที่เพื่อนๆเองนะครับ โอเค ใช้เป็น skill ที่สองแล้วก็ skill ที่สามนะเมื่อกี้นี้เปิด buff ไป Pokemon ทุกตัวโหดอยู่แล้วนะครับ โอเค กดพลังบริเวณนะครับ กดพลัง master ครับ กด ultimate ไปเลยนะครับไลโค โอ้โห แรงมากนะครับ ตายไปเลยนะครับเดลซี่ กดพลัง master ครับ กด ultimate ไปนะครับ ยักษ์ฟ้า โอ้โห ตายเลยนะครับ โอเค ultimate ไปนะครับ โอ้โห ครึ่งหลอดเลย <laughs> กดใช้ตัวช่วยเหลือนะครับซีการ์ดออกมายิงลำแสงเลเซอร์เนาะ เกือบตายนะครับ ก็ใช้เป็น skill ที่หนึ่งนะท่าความมืด กระโดดกัดไปทีหนึ่งนะครับ ตายเลย เลเล่ โอเค สิบห้าล้านเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ตีเป็นสักสิบหกล้านไหม เพราะว่าสิบห้าล้านเก้าแสนนะครับ พูดผิดพูดถูกไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคใช้เป็น skill ที่สามนะครับ ทำให้ศัตรูติด debuff นะครับ skill ที่สองนะครับก็ทำให้ศัตรูติด debuff เหมือนกันแล้วก็ปลดโล่ป้องกันการโจมตีของศัตรูนะครับ โคโค่ก็เปิด buff นะครับโดยใช้ skill ที่สองเนาะกดใช้พลังบริเวณนะครับกดพลัง master ครับกดใช้ ultimate ไปเลย โอ้โห โคตรจะแรงเลยนะครับกดพลัง master ครับกดใช้ ultimate ไปนะครับจากฟ้า โอเค ใช้เป็น skill ที่หนึ่งนะธาตุน้ำแข็ง ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะ <laughs> ส่วนมากศัตรูตายก่อนนะครับกดใช้ตัวช่วยเหลือนะครับสีกาดออกมายิงลำแสงเลเซอร์นะเหมือนซูเปอร์แมนเลยนะครับ ultimate ไปนะครับโคโค่บอบโอ้ยเกือบตายนะนิดเดียวนะครับแล้วก็ใช้เป็น skill ที่สองนะปิดฉากไปไลโค จริงๆก็พูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับเป็นคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะอ่า จะพูดรู้เรื่องเฉพาะกับคนที่เป็นคนพิเศษนะครับยะ <laughs> เราเล่นนะเราเล่น กดใช้ skill ที่สามนะครับธาตุไฟฟ้าเนาะโอเคเป็น skill ที่สองนะธาตุไฟฟ้าเหมือนกันเปิด buff ไปนะครับ โอเคกดใช้พลังบริเวณนะครับกดพลัง master ครับกดใช้ ultimate ไปเลย สำหรับ combo ก็ประมาณนี้นะครับอย่างที่ผมกดใช้ ต่อสู้กับศัตรูนะครับ combo ของ Pokemon ธาตุไฟฟ้านะครับ เป็นอะไรที่แรงอยู่แล้วนะครับบวกกับถ้ายิ่งมี damage เยอะนะครับยิ่งแรงนะครับ โอเคใช้ไป skill ที่สามนะครับทำให้ศัตรูติด debuff เนาะแล้วก็ skill ที่สองนะครับทำให้ศัตรูติด debuff เหมือนกันแล้วก็ปลดโล่ป้องกันการโจมตีของศัตรูนะครับกดใช้ skill ที่สองอีกครั้งนะครับเพื่อเปิด buff นะครับกดพลัง master ครับกดใช้ ultimate ไปเลย โอ้โห <laughs> ตายสามเลยนะครับแรงมากนะครับสำหรับ ultimate ของไลโคนะครับ โอเคมาที่ยี่สิบสองล้านนะครับไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะเพราะว่าไม่แน่ใจว่าฝ่ายตรงข้ามมี Pokemon ตัวไหนบ้างนะครับ ตอนเข้า ไอ ดี ได้ก็มารีวิวเลยนะไม่ได้เตรียมตัวเลยนะครับ โอเคเจอที่ยี่สิบสองล้านโอ้โหเจอฮูป้าด้วยนะครับไม่รู้ว่าสู้ได้หรือเปล่านะ <laughs> โอเคใช้ skill ที่สามนะครับทำให้ศัตรูติด debuff แล้วก็ใช้ skill ที่สองนะครับทำให้ศัตรูติด debuff เหมือนกัน กดใช้ skill ที่สองนะครับเปิด buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมอุ้ยฮูป้าสกิดมานิดนึงนะครับกดใช้พลังบริเวณนะครับ โอเคแล้วก็กดใช้ตานะครับฮิวเลือดขึ้นมานิดนึง ไม่รู้ว่าฮิวได้แค่ไหนนะ <laughs> กดพลัง master ครับกดใช้ ultimate ไปเลย โอ้โหแรงอยู่นะแรงอยู่นะ โอเคกดใช้ ultimate ไซโฮโอนะครับโฮตายไปแล้วนะ <laughs> เพราะว่าเป็นธาตุไฟฟ้านะครับ โอเคกดใช้ skill ที่หนึ่งนะครับธาตุ fairy โอ้โห <laughs> แรงมากนะครับกดใช้ตัวช่วยเหลือนะครับซิกัดออกมายิงลำแสงเลเซอร์ อ่า ultimate ใส่ฮูป้านะครับ โอเคฆ่าฮูป้าก่อนน่าจะเป็นการดีนะครับแล้วก็ใช้เป็น skill ที่หนึ่งนะ โอ้โหเกือบไม่เข้านะ <laughs> แทบไม่เข้าเลย เราจะโดนฮูป้าสวนกลับมาตายหรือเปล่าครับเนี่ย โอเคใช้เป็น skill ที่หนึ่งนะธาตุน้ำแข็ง โหแรงอยู่นะแรงอยู่แต่ว่ายังแรงไม่พอนะจ๊ะฮูป้า โอ้โหอาซูเขาแรงมากนะครับทำไปเล่นไปกดใช้ตานะครับหิวเลือดขึ้นมานะครับ ultimate ไปเลย โอ้โหยักษ์ฟ้าเราจะตายแล้วนะครับ กดใช้ตัวช่วยเหลือนะครับ โอ้ที่จริงเราต้องฆ่าซิอุสก่อนนะเนี่ยเปิด buff ไป โอ้ดีนะมันไม่มาตียักษ์ฟ้าเรานะครับโอเคกดพลัง master ครับกดใช้ ultimate ใส่อาซูสนะครับ โอเคอาซูตายไปแล้วนะครับโอ้โหแรงมากนะครับ ultimate ของยักษ์ฟ้านะโอเคใช้เป็น skill ที่สามนะครับทำให้ฮูป้าติด debuff นะ ใช้ skill ที่หนึ่งครับธาตุ fairy โอเคแล้วก็ skill ที่หนึ่งครับธาตุน้ำแข็งอุ๊ยเกือบตาย <laughs> ปิดฉากด้วย ultimate นะตายเปล่าโอ้โหตายเลยนะครับ <laughs> แรงมากนะครับโอเคก็ยังชนะได้อยู่นะครับ กระเสือกกระสนอยู่นะครับ <laughs> ยักษ์ฟ้าเกือบตายนะเมื่อกี้นี้ โอเคก็เดี๋ยวต่อสู้อีกครั้งหนึ่งนะครับต่อสู้กับทีมเมื่อกี้นี้แหละนะครับเจอกับมหาเทพฮูป้านะเพราะว่าซูซีอยู่นะครับเจอกับทีมอื่นนี่ไม่ค่อยซูซีนะ โอเคใช้ skill ที่สามเหมือนเดิมนะครับทำให้ศัตรูติด debuff นะครับต้องฆ่าอาเซอุสก่อนนะครับโอเคใช้ไป skill ที่สองนะครับปลดโล่ป้องกันการโจมตีของศัตรูนะครับ ใช้ skill ที่สองเหมือนกันนะครับกดเปิด buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะ โอ้โหเราโดนหินไปแรงมากนะเพราะว่ายักษ์ฟ้ามันแพ้ธาตุหินนะ โอเคกดใช้ตานะครับ กดพลัง master ครับกดใช้ ultimate ไปเลยเมื่อกี้นี้ผมหาเมาส์ไม่เห็นนะ <laughs> อ่า แล้วก็กดพลัง master ครับกดใช้ ultimate ใส่อาซิอุสนะครับ ตายหรือเปล่าอุ้ยไม่ตายแต่เกือบตายนะครับกดใช้ skill ที่สองนะธาตุ fairy <laughs> ตายไปเลยนะครับอาซิอุสแรงมากเมื่อกี้นี้ กดใช้ตัวช่วยเหลือนะครับซิกัดออกมายิงลำแสงเลเซอร์นะ ultimate ใส่ฮูป้านะครับบ่มโอ้โหฮูป้าเกือบตายนะใช้เป็น skill ที่สามนะครับธาตุไฟฟ้าโอเคโฮตายไปแล้วนะครับฮูป้าก็เกือบตายนะครับ ใช้เป็น skill ที่หนึ่งนะครับอุ้ยเกือบตายนะ skill ที่หนึ่งธาตุน้ำแข็งก็แรงมากนะครับ โดน ultimate สวนกลับมาไม่แรงเท่าไหร่นะครับกดใช้ตาไปใช้เป็น skill ที่สามนะครับธาตุไฟฟ้า ultimate ไป โอเค ultimate อีกครั้งนะครับ โอเคกดใช้ตัวช่วยเหลือนะครับซีกาดนี้เป็น เอ็ม วี พี เลยนะครับออกมายิงลำแสงเลเซอร์นะ <laughs> อ่าเดี๋ยวขออีกสักครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ยี่สิบล้านนะขอให้ไลโคได้ใช้ ultimate ปิดฉากนะเมื่อกี้นี้ซีกัดออกมาแย่งซีนนะ โอเค ก็กดใช้ skill ที่สามนะครับ แล้วก็ใช้ skill ที่สองครับผม เปิด buff ไปโดย skill ที่สองนะครับ กดพลังบริเวณนะครับกดใช้พลัง master ครับกดใช้ ultimate ไปเลย โอ้โห <laughs> ก็ยังครั้งเดียวตายนะครับเป็นอะไรที่แรงมากเลยนะครับโคตรจะแรงนะครับแรงจริง โอเคครับ ก็สำหรับการรีวิว Pokemon ธาตุไฟฟ้าในคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมกด save รูปไว้สักแป๊บหนึ่งโอเค save ไปละ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ อยากได้ข้อมูลหรือว่าความรู้ในส่วนไหนเนาะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิป YouTube หรือว่าใต้โพสต์ Facebook นะครับที่ผมได้แชร์เข้าไปในกลุ่มเกม ก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปบอกเล่าแล้วก็รีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง NonghXmp ด้วยนะครับ เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆๆๆแล้วก็ต่อต่อไปนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ